สวัสดีค่ะ พัดนะคะจากเพจจิบุนเดนะ ใครอยากจะมาเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะ อยากจะมาเรียนภาษาที่โรงเรียนสอนภาษาที่ญี่ปุ่น ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะจิบุนเดเป็นเอเจนซี่ของโรงเรียนสอนภาษาเกียวโตมินไซนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่เกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติยังไง จะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง จะต้องเตรียมตัวยังไง เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ คุณสมบัติแรกของคนที่อยากจะมาเรียนนั่นก็คือ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะคะ จบการศึกษาม.6 หรือว่าเทียบเท่านะคะ และที่สำคัญต้องมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นอย่างน้อยๆ 150 ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเอกสารกันเลยนะ มาดูเอกสารในส่วนของตัวนักเรียนนะคะ นักเรียนเนี่ยก็คือเอกสารเนี่ยจะเป็นเอกสารพื้นฐานเบสิกมากๆเลย ข้อแรกเลยก็คือเป็นใบสมัคร ซึ่งจะเป็นฟอร์มของสถาบันนะคะ มีทั้งหมด 4 หน้ากรอกเป็นภาษาอังกฤษ 2. เรียงความเกี่ยวกับเหตุผลในการเรียนภาษาญี่ปุ่น ทำไมถึงอยากจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นนะคะ เหตุผลตรงนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันเนาะ 3 4 สำเนาหนังสือเดินทางนะคะ หน้าแรกและก็หน้าที่มีรายการเข้าออกประเทศญี่ปุ่น 5 แบบทร14/1นี่คืออะไร นี่คือเอกสารที่เราไปขอคัดสำเนาจากทางอำเภอค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ ไปขอคัดสำเนาชุดละประมาณ 20 บาท ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ 6 นะคะ เอกสารรับรองวุฒิการศึกษานะคะ 7 transcript นะคะ 8 นะคะ เอกสารรับรองความรู้ภาษาญี่ปุ่นนะ หรือว่าใบเซอร์นะคะ ใบเซอร์ที่ทางสถาบันที่ไทยออกให้นะว่าเราเนี่ยผ่านการเรียนภาษาญี่ปุ่นมาแล้ว อย่างน้อยๆ 150 ชั่วโมงนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ใช้ได้ หรือถ้าใครเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นในสถาบันการศึกษา อย่างเช่นจบมหาลัยเอกญี่ปุ่นมา จบม.ปลายเอกญี่ปุ่นมา แบบนี้ใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นหนังสือรับรองความสามารถทางภาษาญี่ปุ่น JLPT NET หรือว่า JTest นะคะ พวกนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็จะดีมาก จะทำให้วีซ่าเราผ่านง่ายขึ้นนะ 10 หนังสือรับรองการจ้างงานนะคะ หากว่าผู้สมัครเนี่ยเรียนจบมานานแล้วอะค่ะ ก็จะต้องแบบผ่านการทำงานมาใช่ไหมคะ ตรงนี้จำเป็นจะต้องมีหนังสือรับรองการจ้างงานด้วยนะคะ หนังสือรับรองการทำงานนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่า เพิ่งเรียนจบนะคะ ยังไม่ได้เริ่มทำงานที่ไหนเลย ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีนะ แต่ถ้าเกิดว่า เอ๊ะ เราเนี่ยไม่ได้ผ่านการทำงานในสายระบบบริษัทหรือข้าราชการนะคะ แต่เป็นอาชีพส่วนตัว ไม่ได้จดทะเบียนพาณิชย์ ช่วยที่บ้านขายของ เป็นเกษตรกรหรืออะไรอย่างเงี้ย เคสแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามา contact คุยกับพัดนะ เข้ามาคุยกับแอดมิน เดี๋ยวจะให้ข้อมูลว่าเราควรจะเตรียมเอกสารแบบไหนนะคะ ในส่วนของนักเรียนมีเท่านี้นะ เดี๋ยวเรามาดูผู้สนับสนุนหรือว่าสปอนเซอร์ การมาเรียนต่างประเทศนะคะจำเป็นจะต้องมีสปอนเซอร์นะคะ ทีนี้สปอนเซอร์เนี่ยเขาจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยจะต้องมีหนังสือยินยอมเกี่ยวกับการชำระเงิน ซึ่งเป็นแบบฟอร์มของสถาบัน ข้อต่อไปหนังสือรับรองจากผู้สนับสนุนนะคะ ก็เป็นแบบฟอร์มของทางสถาบันเหมือนกันเนาะ ข้อต่อไปสำเนาทะเบียนบ้านแบบทร14/1 เหมือนกันค่ะ ไปคัดที่อำเภอ ต่อไปเอกสารรับรองรายได้นะคะ ข้อต่อไปหนังสือรับรองการจ้างงานหรือใบอนุญาตประกอบธุรกิจนะ ข้อต่อไปหนังสือรับรองจากธนาคาร หนังสือรับรองตัวนี้คืออะไร หนังสือรับรองตัวนี้คือ หนังสือรับรองการมีเงินอยู่ในธนาคารณวันที่ที่เราไปขอเอกสารนะคะ ขั้นต่ำเลยเนี่ยจะต้องมีอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทนะคะ ในการที่จะส่งคนคนหนึ่งมาเรียนหนังสือ สำหรับผู้ที่มีสปอนเซอร์ 1 คนนะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินไม่ถึง 800,000 จะทำยังไง ไม่ยากนะคะ ประมาณ 550,000 ก็ได้แล้วนะ 500,000 กว่าๆก็ได้แล้ว แต่ว่าจะต้องมีสปอนเซอร์มากกว่า 1 คนค่ะ และสปอนเซอร์เนี่ยจะต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องเท่านั้น แล้วก็สปอนเซอร์จะต้องมีรายได้คงที่ เป็นคนที่ทำงานอยู่ในส่วนของบริษัทหรือว่าข้าราชการหรือว่าอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่มีรายการเสียภาษีถูกต้องนะคะ แบบว่าอยู่ในระบบชัดเจนนะคะ จะมีเงินก้อนไม่ถึงก็ได้ แต่ว่าขอให้มี income สม่ำเสมอทุกๆเดือน 2 คนขึ้นไปแบบนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ต่อไปหนังสือรับรองภาษีส่วนบุคคลนะคะ หรือว่านิติบุคคล อันนี้จำเป็นเลยที่จะต้องมีนะ แต่ว่า บางคนน่ะอาชีพของคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เสียภาษีอ่ะ จะทำยังไงก็ไม่ได้เสียภาษีที่บ้านไม่ได้เปิดบริษัทไม่ได้ทำงาน ในโรงงานไม่ได้ทำงานบริษัท ไม่ได้อยู่ในส่วนของราชการค้าขายทั่วไปอะค่ะ ประเทศไทยมีอยู่เยอะนะคะ ถ้าเป็นเคสแบบนี้ติดต่อเข้ามาโดยตรงมาปรึกษากันได้ ทุกอย่างมีทางออกนะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันทุกๆเคส ถ้าเกิดว่าแอดมิน ให้ความรู้ไปวันนี้ถ้าเกิดว่า เอ้ย วันนั้นพูดมาไม่เห็นจะตรงกันเลยเวลาทำไมผมเข้ามาปรึกษาแล้วมันเปลี่ยนไป มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วจึงอยากจะให้เข้ามาปรึกษากันเป็นเคส by เคสว่าอาชีพแบบนี้ควรทำยังไง อาชีพแบบนี้ควรทำยังไง ไม่ใช่ว่าไม่มีหนทางนะคะ ทุกอย่างมีหนทางเสมอนะ ขอให้ได้มีการพูดคุยกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาเรียนภาษาที่เกียวโตมินไซ ถ้าเกิดว่าอยากได้ข้อมูล การ ค่าเทอม ค่าครองชีพ รายละเอียดหอพัก ข้อมูลต่างๆ ติดต่อเข้ามาโดยตรงได้ที่เพจจิบุนเดะนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะ เดี๋ยวให้ LINE ID เอาไว้ตรงนี้นะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับแอดมินได้โดยตรงนะคะ พร้อมให้ข้อมูลฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรอย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย